นายกรัฐมนตรียกหูยินดีโมดีนายกรัฐมนตรีอินเดียสมัยสามพร้อมสานความสัมพันธ์สองประเทศแน่นแฟ้นมั่นใจเดินทางอินเดียยกระดับความสัมพันธ์สู่ประเทศหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ หก มิถุนายนที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหารือทางโทรศัพท์กับนายนเรนทรา โมดีนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐอินเดีย เพื่อแสดงความยินดีกับการเข้ารับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีอินเดียที่ชนะการเลือกตั้งเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สามติดต่อกัน และชื่นชมการทำงานของนายกรัฐมนตรีอินเดียเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนชาวอินเดียพร้อมยืนยันการทำงานร่วมกันเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน สำหรับการเดินทางเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการภายในปีนี้ เพื่อเป็นโอกาสหารือกระชับความร่วมมือระหว่างกันตลอดจนความร่วมมือระหว่างภูมิภาคและความร่วมมือในกรอบ บี ไอ เอ็ม เอส ที อี ซี และหวังว่าจะเป็นโอกาสให้ไทยและอินเดียได้ยกระดับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกัน ด้านนายกรัฐมนตรีอินเดียกล่าวว่าครั้งนี้ถือเป็นการหารือกับนายกรัฐมนตรีไทยครั้งแรกขอแสดงความยินดีกับการรับตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีไทยเช่นกัน และเชื่อมั่นว่าไทยและอินเดียจะคงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกัน ทั้งนี้อินเดียพร้อมให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีในการเยือนอินเดีย และยินดีที่จะเข้าร่วมการประชุม บี ไอ เอ็ม เอส ที อี ซี ในเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศไทย และเชื่อว่าจะเป็นโอกาสพัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน รวมถึงเพิ่มพูนความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างกัน